สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกๆท่านนะคะมาชมทะเลสาบเตียนฉือนะคะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของมณฑลยูนนานนะคะ ก็คือตั้งอยู่ที่เมืองคุนหมิงนะคะ ห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ 29 กิโลเมตรนะคะ บริเวณโดยรอบของทะเลสาบเนี่ยก็กว้างถึง 39 กิโลเมตรเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงฤดูหนาวนะคะ จะเป็นช่วงที่คุนหมิงเนี่ยหนาวกำลังดีนะคะ แล้วก็จะมีนกนางนวลเนี่ยนะคะ อพยพมามากมายเลยนะคะ จากทางไซบีเรียนะคะ เพื่อหนีหนาวมาแล้วก็มาอยู่อาศัยในแถบบริเวณเมืองคุนหมิงนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการให้อาหารนกนางนวลเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ตรงข้ามที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะคะก็คือภูเขาซีซานนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่ใครมาคุนหมิงเนี่ยก็จะพลาดไม่ได้เลย ต้องขึ้นไปเยี่ยมชมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีกระเช้าให้บริการนะคะ คนละประมาณ 30 หยวนนะคะ ก็จะได้ชมทัศนียภาพของทะเลสาบคุนหมิงโดยรวมนะคะ กระเช้าเนี่ยจะมี 2 ตอนด้วยกันนะคะ อีกตอนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบไม่มีอะไรคลุมเลยเป็นเปลือยเปล่านะคะ ก็นั่งไปก็เสียว แล้วก็จุดที่จะต้องแวะนะคะ ก็คือการขึ้นไปจับสะดือมังกรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเรื่องของความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ